สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาชมส่องป้าเม้าสบายดียามสวยๆบ่ทันได้ไปทางใดเนาะ <laughs> ใส่เวลาลงคลิปอยู่เฮือนสาวแพง คันเดินทางไปทางหน้าแม่บุตรนี่ก็ลงคลิปบ่ได้เนาะ ก็เลยพักผ่อน ลงคลิป ลงคลิปก็เก็บขยะนำ ไปให้หลานสาวจูดแมลง เก็บขยะกองไว้เอาหาอันแนวทับไว้ ตอนนี้ลมจุดบ่ได้เดี๋ยวมันสิปลิวไปทั่วมันลมแห้งเนาะอากาศหนาว ก็มาพิจารณามา ไต่ตองเบิ่งเงินเนาะเบิ่งเงิน ใส่จ่ายไป ใส่จ่ายไปอีกเพิ่มเข้าไปอีกเนาะเพิ่มอีก ก็คือสายไฟ สวิตช์ไฟ หลอดไฟเนาะ ที่ใส่ เพราะว่า คำนึงถึง ความสว่างเนาะเวลาเข้าห้องน้ำแม่บุตรแห่งกะตาบ่ดีอยู่ ก็เลยป้าเม้าก็เลย พิจารณาอยู่ โอ้ก็เลยจัดไปสายไฟเนาะ สายไฟนะเอาเมื่อแล้ว ใส่งบอีกหนึ่งพันบาทเนาะรวมทั้งหมด อ่ารวมทั้งเบิด ก็พอดีหนึ่งหมื่นบาทรวมทั้งเมื่อวานนี้เนาะ ค่าใช้จ่ายสตาร์ท <laughs> สตาร์ทใหญ่เนาะใหญ่ขนาดหนึ่ง มันเจาะน้ำเมื่อวานนี้เนาะรวมทั้งท่อแป๊บที่ป้าเม้าเว้าให้ฟังเนาะเว้าให้ฟังผ่านไปแล้ว อันนี้ใส่งบอยู่ ที่ป้าเม้าบอกว่าสายไฟบ่ทันรวมเนาะเพราะว่า ป้าเม้าสิพิจารณาเบิ่งว่าเงิน หนึ่งพัน บาทป้าเม้าสิซื้อหยังแหน่อะเอาที่ว่าจำเป็นเนาะบัดนี้มันมีข้อห่านเนาะมีข้อห่านเราก็ต้องใส่แปรง ใส่แปรงไว้ถูข้อห่านเวลามันบ่สะอาดนี่ อันนี้ไว้ แล้วก็น้ำยาฆ่าอ่าฆ่าเชื้อ อ่าฆ่าเชื้อ อ่าทำความสะอาดข้อห่านนี่เนาะบางคนบ่ได้ฮู้จักใช้ได้ ใช้ห้องน้ำบางคนเนาะคนบ้านนอกเนาะบ่ฮู้จักแนวใช้ป้าเม้าไปเห็นป้าเม้าก็แนะนำ ว่าเจ้าต้องซื้อเป็ด มาล้างขจัดคราบในโถส้วมนี่ก็ ฆ่าเชื้อด้วยนะทำความสะอาดโถส้วมนี่ แปรงกับน้ำยาขจัดให้เนาะ อืมป้าเม้าก็นั่งคิดว่าสิใช้หยังแหน่ อ่าสอง นี่รายการที่สามก็คือแฟบ แฟบซักผ้านี่ ป้าเม้าแนะนำว่าแม่บุตรเจ้าต้องดูซักผ้า ปูที่นอนมอนมูนหัวเจ้าเสื้อผ้าหน้าแพร เพราะว่าโรคของเจ้านะมันโรคมักความสะอาดได้ อยู่บ้านนอกแต่ว่า โรคผิวหนังเจ้านะมันมักความสะอาดบัดเวลาเจ้าสะอาดและเจ้าสิบ่คัน เพราะว่ามันแพ้ฝุ่นเนาะเกิดจาก เกิด เกิดจากการภูมิแพ้ทำอิฐเนาะเราเป็นนะภูมิแพ้ฝุ่นนี่แหละ ภูมิแพ้แนวบ่สะอาดนี่แหละและเราก็ เป็นหึงเป็นหึงแล้วเราก็เฮ็ดให้เราเกิดเป็นโรคสะเก็ดเงินหรือว่าผิวหนังน่ะเนาะ อันวิธีรักษาก็คือรักษาความสะอาด อ่ามีทั้งเอื้อยทั้ง ทั้งเอื้อยทั้งเอื้อยแฟ้มเพิ่นแนะนำมาเนาะเพิ่นก็เรียนการแพทย์การหมอมาเฮาก็ แล้วก็ทั้งหมออยู่ โรงพยาบาลเพิ่นก็แนะนำมาจังซั่นว่าต้อง ต้องสะอาดนะก็เลยจัด ผงซักผ้าไปเนาะ คิดถึงความบ่มีน่ะนะซักผ้าก็บ่ได้ สู่ใส่แผบใส่หยังเนาะใส่น้อยๆใส่ซักน้ำเปล่าน้ำหยังไปลังคนหั่นนะ อัน คิดถึงข้าวแต่บ่มีหั่นนะก็คือสิบ่ต่างกันดอกเนาะเว้าถึงว่าบ่มีเนาะ ก็ประหยัดแล้วก็ซื้อไป ถุงใหญ่เลยให้เพิ่นไว้ซักในครอบครัวหลายคน แล้วก็ที่สี่ ปลาแดก ว้าวทองมี สิไปซื้อหยังบัดนี้
ว่าสิมาซื้อเอาสไลด์สบายดี
สันไลเด้เออพวกซื้อไปตัวมีบ่ซื้อเด้อ
บ่แล้วสไลด์ล้างถ้วยเด้
เออ เออไปซื้อเอารถเอายันไปซื้อตัวตื่มตัวบ่มี
เอออีกที่แรกอีแม่จะให้ซื้อตัวนี้แล้วตัวนี้
ซื้อแล้ว <laughs> ซื้อแล้วเบิดงบแล้วนี่นะ เออเบิดงบตัวพระหนึ่งพัน ทั้งทั้งสายผอกสายไฟทั้งแม่ยังนะตัวตัวไปให้ตัวเบิ่งอันนั้นนี่ตัวได้มันบ่มีแหละซื้อเอา อืม สันไล่ก็เอาขวดใหญ่แล้วมันยังคุ้มค่า แล้วก็มักพริกมักพริกนี่ซื้อแล้ว มักพริกนี่เห็นท้องมีตำเถื่อละน้อยละน้อย ก็เลยไปท่วงว่าอีหยังคือเห็ดน้อยแต่ว่าซื้อเถื่อหาพันกีบว่าซั่น เลยจัดไปเป็นโลเลยนี่เนาะ ที่หนึ่ง เออหนึ่งรายสองรายการสามรายการสี่รายการห้ารายการ นี่ป้าเมาสิเอาไปน้ำลังนี่หารายการเนาะ อยู่น้ำป้าเมานี่มีหารายการเนาะก็สิ หกทั้งสวิตช์ไฟเจ็ดทั้งหลอดไฟ แปดทั้งสายไฟ แปดรายการ มีแปดรายการเนาะเงินจำนวนหนึ่งพันบาท แม่นเบิด กะสีนักนักแน่กับบอนสายไฟพอแหละพี่น้องสายไฟสวิตช์รวมๆกันเบิดเนาะ รวมๆกันเบิดใส่งบหนึ่งพัน ตื่นมามื้อเช้านี้เนาะรวมทั้งหมด แม่นใส่งบอยู่ สามพัน บาทเนาะทั้งเบิด สามพัน บาท เมื่อวานนี่ใส่งบอยู่ เจ็ดพัน แล้วก็รวมๆกันเบิดพอดี หนึ่งหมื่น เนาะ หนึ่งหมื่น บาท รวมๆนับตั้งแต่ เริ่มเจาะน้ำ เจาะน้ำจนจนจนเท่าปัจจุบันเดียวนี้แหละเนาะ เริ่มเมื่อวานนี้ <laughs> แต่บ่ทันพาเบิ่งว่าน้อยหรือหลาย บ่ทันพาเบิ่งว่าน้อยหรือหลายหั่นนะ โอ้ยป้าเมาก็ดีใจหลายเนาะที่ได้ ได้อันเกินเพราะเฮาพยายามใช้เงินให้เป็นประโยชน์ที่สุดแล้วก็ประหยัดที่สุดนะ แนวบ่จำเป็นก็บ่ได้ใช้สุรุ่ยสุร่ายหั่นนะเนาะ เพราะว่าตัวซื้อกับข้าวกับปลาป้าเมาก็แยกออกมาเลยเป็นเงินของอัน ไอ้มีเอ้ยเจียวแล้วก็ แล้วก็เศษเศษหั่นนะเศษเศษของเงินน่ะนะป้าเมาเอาไว้ซื้อกับข้าวเนาะเงินของผู้ใหญ่นะ ป้าเมาก็ระบุตั้งแต่ยอดเงินเนาะตัวเศษเศษอีหยังอีหยังป้าเมาก็เก็บซื้อกับข้าว บางอันก็บางมื้อก็บ่ได้ซื้อก็กินปลากินหยังอยู่หนองไป ก็เลยได้ประโยชน์หลายหั่นนะ ขอบบุญขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทุกคนเอาบัดนี้สิพาไปเมื่อนาพุ่นละเนาะ มาฮอดมาถึงนาแล้ว อ้าโธ่
สวัสดีครับพี่น้อง
ทำไมเธอรวดเร็วจังเลยคะเนี่ย
พร้อมใช้งานนะ
เออเอากอกไว้ทั้งนี้บ่ มันจังตรงนี่เนาะ เออ เป๊ะเดะเลยบ่ทอแป๊บกะ
เหลืออยู่นิดนึง
แน่เป๊ะซ้ำนั่นนะ
เป๊ะพอดี
เจ้าก็เฮ็ดเป็นเนาะลุงที
<laughs>
<laughs>
ว่าพอได้อยู่หั่นนะ
เธอก็ทำเป็นนะเนี่ย รวดเร็วด้วยตามออกมาได้แล้วแหละกอกหนึ่งเลย
สองแล้ว
ฮะ
จากเป๊ะจากนะ
สองแล้วบ่
กับเป็นเสียงเลยสองท้าย
เออต้นน้ำบ่ได้ให้เขาเจ้าใส่ให้บ่วาน
ใส่แล้ว ตัดใส่สามทาง
ตัดใส่ใหม่อืม
สั่งสามทางมาเพิ่ม
อืม เอาเป๊ะๆเด้อ
หัวเกาะ โอ้ยหัวเกาะ
<laughs>
สิบ่มีแต่
สิได้ใส่สะดวกสบายเลย
สิบ่มีแต่
ดีใจอยู่ลุงที่
ดีใจอยู่
เออ ได้ห้องน้ำแล้วสิบ่ส่วนมากินปลาบ่จักบาทนี่
โอ้กระส่วนคือเก่า
<laughs> โอ้เหมาะเจาะเหมาะเจาะได้เรื่องแล้ว เหมาะเจาะเลยนี่ก็ใส่ทั้งอาบน้ำอยู่ข้างเบื้องนี้ก็ใส่
ยังมีแต่เพื่อนนะ
เออลุงที่สิเอาเข่าวว่างหาบ่
ตอนนี้แหละ
มันจังอันกว้างทั้งนี้บ่
แม่น
อืมอืมอืมจากประหยัดเนาะอันนั้นมันก็ไว้ยางเอาอันนี้ทั้งตัวนั้นก็ไว้นี่ก็ได้เนาะลุงที่
ว่าทางข้างก็พอ
อ่าไว้ข้างก็ได้
แม่น
หนูหยันแต่ขี้เพื่องเหรอ
พอเฮาตักใส่เนาะลุงนั่นมันบกเฮาตักใส่ได้เนาะ
แม่น
อืมไปเฮ็ดเวียกจะโลดตามสบายมีสายไฟเนาะตัวอันเพิ่มอีกนะพอท่านเฮ็ดสายไฟเฮ็ดน้ำลังตอนนี้เพิ่นยังเดินป่าๆอยู่เพื่ออำนวยความสะดวกโชคดีได้นี่เป่าที่นี่โชคดีได้นี่นะของข่อยยังบ่ได้เดินไปทางใดเลยยังหิวน้ำเอาอยู่หดพักกะเจ้าไปต่อให้ข่อยเด้อไปแล้วฮะบ่ได้จ้างได้ไปต่อให้ซื่อๆได้ไปต่อให้เอื้อยเด้อหนิงไม่ต่อป้าป้าให้เอื้อยตัวเอื้อยละหิวน้ำจักสิหากห้ำเออจ้า <laughs> ว่าของเฮาต่อบ่เป็นเหรอต่อไปสวนหั่นเด้ทางหน้าน่ะโอ้คักเลย
สบายขึ้นกว่าเก่า
อันนี้น่ะเวลาเปิดน้ำมันสิสะเนือนแห้งต้องเอามาเออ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 ต้องเอาลักมาค้ำเอ้ยหมักเดมาทางนี้บ่ต้องเอาลักมาใส่
เปิดใส่สวน
อืมหมักออกใกล้ซ้ำนี่บ่ต้องใส่ลักอ่ะนะเออแม่นต้องใส่ลักครับมาแล้วมาแล้วเอามามอบให้แม่บุตรแล้วของที่ซื้อมาขอบคุณทางผู้ใหญ่เด้อแม่บุตร
มาให้น้องได้มา สบายด
สบายีดี
ผู้ใหญ่ใจดีขอมกขอบใจเด้อของฝากของตอน
ซื้อมาเพิ่มเติมให้
ขอขอบคุณหลายๆและขอขอบมกขอบใจให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อผู้ใหญ่ใจดีก็ดีหาเงินให้ได้เงินหาทองก็ให้ได้ทองน้อยหน้าอยู่เป็นโฮมโพโฮมใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะ
โดย
ให้อยู่ดีมีแห้ง
สาธุ
ขอบคุณป้าเมาแน่เนาะผู้เป็นสะพานสะพานบุญให้
โดย เนาะ
ขานี่ก็ดีใจหลายตื่นเต้น
ดีใจหลาย ดีใจบ่แม่บุตร
<laughs> ดีใจแหละ
ดีใจแล้วได้หลายปานนี้
อืมเนาะไอ้นาง
ได้หลายได้แม่บุตรเอ้ย
ได้หลายอย่างดีใจแหละเพิ่นสวยสู้เด้
แม่น แม่นบัดนี้ก็เหลือตั้งแต่เฮาไปหาหมออีก
ว่าจะไปอีกจักเทื่อหนึ่งแล้วว่า
แม่นให้ยาเบิดก่อน ยาเบิดก่อนจังไปเอาจังไปหาเพิ่นอีก
คือว่าวันศุกร์หนานะคือในใจ
อืมคิดไว้นะ
คือไว้
ให้ยาเบิดจะมันสิถือวันหยัง
อืม จังว่า
น้องบอยดีใจบ่ลูกสิได้ห้องน้ำนี่
ดีใจ
ได้แหละนะบ่แม่นว่าสิได้ได้ได้อันกอกน้ำอีก
ห่วยเนาะบ่อย
สิต่อดอกไฟไปอีกเรียบร้อย
เวลาฝนตกโหลดแข่งทนเนาะ
เออแม่ไปแกล้งกันจ่อง
กลางขันจ่องบ่ลูกไปขุดคุ้มนะได้บัดนี้
คุ้มเลยปลาปลากันจ่องไว้
<laughs>
ปงจ้องแล้วก็คุดสะก้อนบัด
เออขุดเปียกแล้วบ่เผื่อถ่ายแล้ว
เออ
เออโอ้ยบอยเออ
น้ำกระถ่วมไปเลย
น้ำกระท่วมคุ้ม <laughs> โอ้ย
เป็นตาหัวได้ยังวะ
<laughs> เมษา
นี่จ้าได้จ้ะ
เมษาเอ้ยมา
สบายด
ใช่ลูกเมษา
ี สบายดี
เมษาเอ้ย
สบายดีพอตู้แม่ต้นเอ้ย
เออ พ่อเป็นตาหัวอะไรบอยเอ้ยบัดนี้น้องบอยได้กั้งแต่จ้องแล้วก็เข้าห้องน้ำเซยบัดนี้ บ่มีเปียกสบายไฟก็มี น้ำใสไฟสว่าง
สาธุน้อยนาง
ใช้บังหำขอบขอบคุณผู้ใหญ่นะไหม
ก็มุกขอบใจผู้ใหญ่นะ
ว่าดูบังหำ
ผมมาขอบใจ
แม่ อืมก็มุกขอบใจเด้อพอตู้แม่ต้น
ประตูแม่ตู้ลูก
เอียวะ
ว่าแม่ขอบมุกขอบใจเด้อพอตู้แม่ตู้
ขอบใจขอบมุขอบใจเด้อพอตู้แม่ตู้
<laughs> บอย โอ้ยเมษากะหันติดติด
เฮ้ยคัน
เอาคลิปนี้ก็ส้มยาวๆนะเนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามชมคลิปหน้าขออวยใส่ให้พรผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านทุกคน เอฟ ซี ผู้ที่บ่ออกเงินออกคำกับเพิ่นเขาเบิ่งเขาส้มกับเป็นการช่วยเหลือทางสนับสนุนทางช่องป้าเม้าเนาะก็ให้บุญคำนำสู่เสร็จเดียวกันเจริญรุ่งเรือง
เบิดทุกผู้ทุกคนแหละ
เบิดจุกูเบิดจุคนเด้อ สบายด
สีบายด
สบายดี
ี